สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์สำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดส่งท้ายเดือนของมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Oppo เป็นมือถือราคาถูกราคาประหยัดอยู่ในเลทราคาประมาณ 2-3,000 บาทนะครับสำหรับการซื้อแบบไม่ติดโปร ส่วนการซื้อพร้อมโปร ราคาก็เริ่มเพียง 599 บาทเท่านั้นสำหรับมือถือรุ่นนี้เลยนะครับ Oppo A3x นะครับตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ท่านไหนที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิว อยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานแบบละเอียดก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรานะครับในเรื่องของสเปค Oppo A3x รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ IPS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Qualcomm Snapdragon 6s 4G Gen 1 Octa Core นะครับ ความเร็ว 2.1 กิกะเฮิรตซ์ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน14.0 หน่วยความจำนะครับสำหรับแรมมีให้เลือกทั้งแรม 4 แล้วก็แรม 6 นะครับ ส่วนรอมหรือว่าความจุก็จะมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ แบตเตอรี่ 5,100 มิลลิแอมป์ชาร์จไวได้ 45 วัตต์ มือถือรุ่นนี้มีให้เลือก 2 สีเท่านั้นนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Oppo A3x รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็มีมาให้ดูทั้ง 2 แบบ ทั้งการซื้อแบบติดโปร แล้วก็ซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A3x อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 24 เมษายน ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A3x ร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official นะครับเป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะครับ รุ่นนี้กล้อง 8 ล้านชาร์จไว 45 วัตต์ แบต 5,100 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Oppo 12 เดือน จากราคาปกติ 4,799 ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 1,399 บาทเท่านั้น มีคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 500 บาทนะครับ ถ้าใช้คูปองราคาก็จะเหลือประมาณ 2,899 บาทเท่านั้น ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ใครอยากจะซื้อก็สามารถกดเข้าไปดูได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับร้านนี้สามารถผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ไปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านจากทาง Oppo Official เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 5,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 3,999 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ ไปดูต่อกันที่ร้านที่ 3 นะครับ ร้านนี้ก็ขายโดยทาง Oppo Official นะครับสำหรับ Oppo A3x เป็นรุ่นท็อปของเขาก็คือ RAM 6 ROM 128 GB นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 6,999 ลดราคาเหลือ 4,999 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้นะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางร้าน Oppo Official นะครับนำมาให้เลือกกัน 3 รุ่น ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Oppo A3x มีให้เลือก 3 รุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 RAM 4 ROM 128 แล้วก็ RAM 6 ROM 128 นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.67 นิ้วแบต 5,100 มิลลิแอมชาร์จไว 45 วัตต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Oppo 1 ปี จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,960 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงิน ร้านนี้สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A3x เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Shopee นะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ Oppo A3x มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.67 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 5,999 ก็ลดราคาเหลือเพียง 3,072 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จากผ่อนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 307 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้นะครับ Oppo A3x RAM 4 ROM 64 หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 แรม 6 ROM 128 ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 3,470 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุ แล้วก็พิเศษร้านนี้มีของแถมให้นะครับ เป็นปากกาทัชสกรีนนะครับ แถมให้ด้วย ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A3x RAM 4 ROM 64 หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 6,999 ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 3,379 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้จากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ดอกเบี้ย 0%สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A3x จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรใหม่ส่งท้ายเดือนเมษายน เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Oppo A3x RAM 4 ROM 128 GB เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้า dtac นะครับซื้อได้ที่ราคา 1,299 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ราคาพิเศษนะครับ 1,099 บาทเท่านั้น โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 1,299 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 499 ราคา 1,999 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นแรม 4 ROM 64 นะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 2,999 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าของ dtac ราคา 599 บาทนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมถึงเปิดเบอร์ใหม่ก็ราคาพิเศษ 399 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขาเลยนะครับ ส่วนค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Oppo A3x RAM 4 ROM 64 นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ก็ได้ ราคาเท่ากันนะครับ 599 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Oppo A3x ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,999 บาทนะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 250 บาท มีให้เลือก 2 สี โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา มาดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาทนะครับ เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 โปร 499 ราคา 2,799 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท โปร 499 ราคา 2,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท สัญญา 12 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคาพิเศษ 1,999 บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 2,099 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท โปร 699 อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา 2,499 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ แล้วก็โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 2,799 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท ทั้ง 3 โปรมีสัญญา 12 เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A3x นะครับ เป็นโปรใหม่ในช่วงส่งท้ายเดือนเมษายนนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ